โอเค ก็สวัสดีแล้วกันนะครับ ก็มา โอเค เมื่อกี้กำลังทดสอบอยู่ อุปกรณ์ก็ <laughs> ยังไม่ได้เตรียมเลย งั้นเดี๋ยวมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนทำห้องลับเนาะ ก็ ก็เดี๋ยวไปหาพื้นที่ทำเลดีๆก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอหา จุดที่ผมเคยทำเอาไว้ก่อนอยู่ไหนเอ่ย มัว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 โอ้เรียกสเป็นแมว <laughs> ครับก็ ความจริงคลิปนี้ผมถ่ายไปแล้วนะ แต่เผอิญมันไปถ่ายในโทรศัพท์นะครับ ก็ไม่ค่อยเผอิญสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหม เอ่ย อ่า เหมือนจะใช่นะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ปิดเอาไว้เนาะ ก็ มันจะได้ไม่มีใครเห็น อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่า ผมจะทำคลิปต่อไป ถ้าใครชอบก็ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมยังไม่ได้ปักท็อตเลย โอเค งั้นผมขอกิน night vision ก่อนละกันนะครับ ถ้าผมทำงานอย่างเงี้ยมันจะต้องกิน night vision ไง ถ้าไม่กินมันก็จะมืดอย่างนี้แหละครับ กินนะครับ กิน อืม ชัดเจน เหมือนตรงนี้จะยังเห็นอยู่นะครับ ก็ต้องอุดนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวก่อน นี่ตรงนี้ นี่ โอเค มา ในห้องของเราก็มีระบบรักษาความปลอดภัยอยู่ นิดหน่อยมั้งครับ อันนี้ก็เป็นห้องลับเนอะใช้หลบ monster ใช้อะไรได้ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะว่า monster มัน มีตัวไหนที่สามารถ ทำลายบล็อก อย่างเช่น Enderman มันก็สามารถเก็บบล็อกได้นะครับ ก็ Creeper ก็ระเบิดได้เนอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าขั้นตอนการสร้างเลย โอเค เดี๋ยวหาที่ดีๆก่อน ที่ดีๆเหรอ ที่ตรงไหนดี เอาตรงนี้ละกันนะ ตรงนี้ได้ไหมเอ่ย น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค งั้นก็มาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกวาง sticky piston ต้องเป็นเขียวๆอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่เขียวนี่คือไม่ได้นะ ถ้าไม่เขียวก็ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ ผมยังงงๆอยู่นะครับ ก็เพิ่งเล่น Java ได้แค่ไม่กี่ครั้งเอง ก็นะครับ ก็ถ้ามันช้าไปหรืออะไรไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราจะเริ่มวางห้องกันก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่วางห้องสิ ทุบซอก ทุบให้เป็นห้องสิ เออ เอ้า เอ้า ตรงนี้ทุบทำไมวะเนี่ย โอ้โห ไปหมดแล้วสมองสมอง ไปหมดแล้ว แล้วก็ลากเลสโตนมาอย่างนี้นะครับ โอเค ผมชอบแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าใครเป็นอย่างนั้นก็ใครอยากทำแบบนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็มาดูกันครับว่าใช้ได้ไหม อ่า ใช้ได้ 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 โอเค เดี๋ยวผมจะต้อง โอเค เดี๋ยวนะ เออ กดผิดปุ่มครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวว่ามัน มันผิดปุ่มไง เออ ตอนนี้ทางออก โอเค ทางเข้าที่เหลือก็ทางเข้านะครับ คลิปนี้จะจบเร็วหน่อยนะครับ มันเป็นคลิปแรก ผมเพิ่งทำครั้งแรกเลยนะเนี่ย เอ่อ แล้วก็ ริเวอร์ นะครับ คันโยก นี่ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค ตอนนี้มันก็ปิดอยู่นะครับ อืม นานี้ เกิดสิ่งใดขึ้น วงจรมีปัญหาเหรอ หรืออะไร ฮะ ทำไมมันไปแค่นั้นล่ะ นานี้ อ๋อ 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 งง งงไปแล้วนะครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อ๋อ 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 มี ทำไม อัน อัน อันนี้ไม่มา เอ้า อ้าว จะขัดข้องนะครับ ก็ มันเป็นอะไรวะเนี่ย อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงก่อนนะครับ อืม ตรงนี้มันไม่เชื่อมกันอะ อ่า นั่นไง ว่าแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรขัดข้องสักอย่าง เชื่อมยัง เชื่อมยัง อืม อืม โอ๊ย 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 ฮึบ อืม นี่ ไปอย่างนี้เลย นี่ นี่ ไปได้ไหมเอ่ย ได้ไหมครับ งั้น โอ้ย ผิดปุ่มอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอวางบล็อกนี้ก่อนนะครับ ได้ไหมเอ่ย อ่า เหมือนว่าจะไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวก็อุดตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่สนเนาะ ตรงนี้ก็ไม่สน เดี๋ยวไปทำ เฮ้ย creeper ออกไป ผมแนะนำว่าให้สร้างในโหมดสร้างสรรค์ก่อนนะครับ ถ้าใครไม่สร้างสรรค์ ผมจะทำโหมดครีเอทีฟทุกคลิปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้ามีโหมด Survival ผม ผมไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวไปหาที่ที่เหมาะก่อนนะครับ ก็โอ้ย ก็ผ่านมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะครับ สำหรับเวลาผมนะ ผมก็ครับผม โอเคอืม เดี๋ยวไปหาที่ที่เป็นเนินสูงๆแล้วกันนะครับ งั้นขอเป็น งั้นเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็น่าจะได้นะครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็ทุบ นี่ เดี๋ยวนะครับ นี่ วางไว้อย่างนี้ อ่ะ ก็โอเค จึ๊บ โอ้ย อ่า อ่า โอ้ย โอ้ย หนึ่ง ผิดอีกแล้วนะครับ ก็ต้องขอ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ครั้งนี้ผมจะทำให้เป็นห้องแคบๆหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อ่ะ ถ้าใครไม่ชอบที่แคบก็แนะนำว่าให้สร้างใหญ่กว่านี้ได้นะครับ ใครที่ไม่ชอบ อันนี้ได้ไหม โอเค เหมือนจะได้แล้วนะครับ ก็ แล้วก็ ปิดตรงนี้เอาไว้นะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับอ่า ใช้ได้ โอเค ต่อไปก็ ทางออกนะครับ โอเค redstone มาอย่างนี้ ครับผม ก็มาอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวก่อนนะผมจะขอวางบล็อกดินไว้ก่อนนะครับ เออ night vision อย่าเพิ่งหมดหมด ยาจะหมดฤทธิ์แล้วนะครับ กินกันกินกัน จะได้ไม่หมดฤทธิ์นะครับอ่า อืม โอ้ แถวนี้เหมือนจะเป็นห้องของผม ด้วยอีกแล้วนะครับ ผมสร้างไว้เยอะไง ก็ อ่าก็ ก็นะครับครั้งนี้ เดี๋ยวนะ ต้อง
ลองกด เอฟ สิบ ดูก่อนว่ามันเสียงมันติดเปล่า
อ่าแป๊บนึงนะครับ
เอฟ สิบ